ไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีปีน้องๆอ้อยก็อ้อยเสผู้ปันแห้งขาว Hsai Mork Hom โกโก้กูก้นกูตีกูตังตะหมดตังเสงค่ะเนาะ ออค่ะในวันเมื่อในเนี่ยก็เป็นวันที่แปดเดือนธันวาคมสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะในตอนในก็ได้ออนปีๆน้องๆเฮาค่ะมาฮับถ่อมด้วยค่ะเนาะข่าวง้าวเกี่ยวกับเลยลองตั้งปอดแลนลินอีกนึงว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะ ในปอดแลนลินในวันเมื่อในได้ก็ได้ออนปีๆน้องๆเฮาค่ะมาฮับถ่อมด้วยข่าวง้าวที่ตั้งปอดแลนลินเมืองใต้เมืองแขว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะอ๋อ ออค่ะในก็แข่หางแฮนตัดได้เปิดขึ้นหลานพักตูจอมแลนลิ้นตีก้าขายยาวนะคะ หลานพักตูจอมแลนลิ้นก้าขายต่อกันอันแข่เอาลองตั้งว่าตาเตกุ้มทินเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในสีกึ่งกลางปิกอึดไว้นั่นในเลือนธันวาคมสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดในผู้มีปุนพรฝ่ายแขแลเมืองโฮมตุมมานเลยมีลองอบโอ้งงมงี้กันไว้อยู่ตาเตให้จางเปิดขึ้นนั่นว่าจังหนังไหน เมื่อวันที่สี่เดือนธันวาคมสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นลงปองจึงแจเมืองยุนนานแลผู้ก้อนฝ่ายอุบเปิงเว้งสวยหลีเลยฮบทบอบโอกันยาวไว้นั่นฝ่ายแขจังเปิดปากลาดออกว่าเตเปิดผุยพักตูหลานก้าขายตามเมืองโฮมตุ้มในอำเภออำนาจสังในเนี่ยค่ะอ๋อ สื่อข่าวที่ในโมโฮมตุ่มค่ะเนาะเลยเปิ้นผ่าไหว้สีก้นเมืองเว้งสวยหลี ออกมาในการใจว่าไลฮบลองตั้งอย่าเผิดอำไลเหตุการณ์เหตุงานมีหลายเลินย้อนการงานแลโครงการโฮงจากกึดย่างไว้ในสีปางกลมที่เว้งสวยหลีจังและจัดเฮ็ดมาเนี่ยค่ะอ๋อ ลองตาเตเปิดผุยพักดูแลนลินนั่นแต่จะเมื่อเลินป่นมาภูมิปุนพรตีแลนลินเมืองแขแลเมืองโฮมตุ้มเลยอบโอกันเลยตั้งอ่อนไล่มาอยู่เสดาย้อนฝ่ายเขลาดลองตาเตส่งกลฝ่ายแขเข้าที่ในเมืองโฮมตุ่มก้อยสีลองตาเตเปิดเผยพักตูในกอ อำหันมีลองคืบนามาในค่ะอ๋อก้อยหน้าปางกลมภูมิปนพรเว้งสวยหลีอันเลจัดเฮ็ดไหว้ก้นเว้งสวยหลีในการใจย่อสีออกลีกเปิ้นเผาไว้นั่นป้าไว้ว่าตาการก้าขายต่อกันนั่นเตให้มีลองเพ่งเป้งอยู่ในแล ก้นก้าขายตีเว้งหมู่เจก็มงมองตาเตให้ไล่ส่งกลออกลอยอำมีคอหามตาบสังในค่ะ อ๋อค่ะข้อมูลอันในก็เลยปึงเอียงมาที่ห้องการข่าวใต้ฟรีดอมในค่ะเนาะตีแลนลินเมืองใต้เมืองเขตได้ก็ว่าจังนั้นตอนตาตีในเมืองไทยได้ก็อำไปมีข่าวเงาสังออกมาค่ะเนาะตาเตเปิดลานในเนี่ยค่ะ ลูกดีในเสียวและกำในก็เตออนพี่น้องค่ะมาถ่อมด้วยข่าวเงาโหในเทียงอีกนึงว่าจังไหนค่ะ ยาเฮกังตั้งเป็นโควิด สิบเก้า มีซีโนฟาร์มฮอดถึงที่ในเมืองคมตุ่มเทียงสี่ล้านนะคะอ๋อจอมหนังซึกมันสั่งซื้อยายาเฮกังเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ที่เมืองแขในเสเมื่อวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ด แขส่งมาปัญญายาเฮกังมิกซิโนฟาร์มเป็นจุบกำเลื่อนสุดตาสี่ล้านโดสนะคะ ซึ่งมันเปิ้นผาว่าและซื้อยายาเฮกังเจอแมงตาเป็นโควิด สิบเก้า ที่เมืองแข อันเป็นมิกไม้ซีโนฟาร์มนั่นตาเศร้าสี่ล้านโดสในนั้นแขเฮ็ดเป็นจุบเสียวและส่งมาปันเมืองโฮมตุ่มตั้งหมดหกจุบป้าปอกในแลโคมตั้งหมดเศร้าสี่ล้านโดสฮอดแผวที่ในเมืองโฮมตุ่มหมดยาวในค่ะอ๋อ ยายาเฮกังอันแขส่งมาปอกในตาสีล้านโตสในก็อยู่ที่ห้องการฝ่ายป้ายอยู่หลีเตขึ้นเอาสืบส่งปันในเติงและใจเมืองกว่าว่าจังไหนจอมหนังฝ่ายป้ายอยู่หลีซึกมันปืนเผานั่นแต่ต่อถึงวันที่หกเดือนธันวาคมสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดก้นเมืองโฮมตุ่มซ้ำยายาเฮการเจอแมงตามเป็นโควิด สิบเก้า กว่ายาว สิบสามจุดเก้า ล้านในนั้นก้นเจออันซ้ำยาวเต็มสองเข็มมี แปดจุดสองสี่ ล้านและ อันตึกหาและซ้ำเข็มก้อยหนึ่งเข็มก้อยนั้นมี ห้าจุดหกห้า ล้านก่อนะคะอ๋อ เมื่อวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดฝ่ายป้ายอยู่ลีเปิ้นเผาว่าก้นจับเจอแมงตาเป็นโควิด สิบเก้าเตื้อขึ้นมาใหม่เทียงมีแปดป่าสิบแปดก่อโคมก้นที่จับเจอแมงตั้งหมดมี ห้าแสนหกเหงแปดป่าสิบหกก่อก้นลู่เซ็งตายมี หนึ่งหมื่นแปดเหงแปดป่าเศร้าเอ็ดก่อก้นอันยศยาหายหรือจึนแค้นมี สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดเหงสองป่าสามสิบสามก่อว่าในค่ะอ๋อออค่ะข้อมูลในก็เลยเปิงอิงเอามาดีห้องการข่าวใต้ฟรีดอมออกไว้ในค่ะ ออค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่ฮับถอมปันแห้งค่ะเนาะย้อนสู้ปันให้พี่น้องค่ะอยู่ลีกินหวานและหลอดเพกันกูก็กูก้นสีกัมในค่ะออไม่สูงค่ะ